สวยแพรวมงเธอ
อันนี้นะคะ บรรยากาศของหลังซ้อม
เที่ยวมากยางมาหอด
อาจจะก็มีล็อกอ่ะ
แล้วทุกคนก็คือจริงจังมาก
วีนามงแน่เลยแต่ว่าเชียร์แพรวใครก็ได้
แพลวแพลวเท่านั้น
แพลว
อยากย้อน
สระบุรี
แล้วทุกคนก็เชียร์แบบแบ่งฟัง
ว่าแล้ว โอ้ย นอนนานตักนา
เสียดายอ่ะ
spoil เวอร์
อ้าว
มัน
กูเรียกว่าได้รุ่นเลย
เขา ให้อ่ะมัน 5 ปีแล้วว่า
เน็ตนี่มันไปก่อนไง
เอาเน็ตนั้นไปก่อนเน็ตที่ช้าเหรออันนั้นลูกก่อน
พูดเล่นเฉยๆ
มันก็5 ปีแล้วเนาะ
แพ้โปงลางก็ชนะยูนิเวิร์สอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห ไออย่างก็
แพ้โปงลางปีนี้ก็ชนะยูนิเวิร์ส
วีนา
สวย
วีนา
สวยอยู่
สวยสวย
เราแต่ละคนจริงจังแฮง
ไม่นางอยู่นางมาหลายปีแล้ว
4 ปีแล้วอ่ะ3-4 ปีแล้วอ่ะ
พักขนลุกอยู่เด้อ
อุ้ย
วีนา
มงเข้าหน้าอยู่นะจริง
โอ้ยมงโซ
สวยนะ
ๆมงเข้ากับหน้าเลยนะ
ใช่สมหน้ามาก
จริงๆถ้าวีนาไม่มงโลกแตกจริงๆถูก
เลิศเลิศเลิศ
แต่ถ้าแพลวมงอุ้ยทัวร์ฉ่ำเลยจริงๆไม่ใช่ว่าทัวร์แฟนคลับวีนาจริงๆ
ไม่ถั่ว ไม่มีดอกไม้หรอ
วี
สวยเด้อ
สวยอ่ะ
เอาแล้วเอาก็เอ็กซ์ก็ต้องมีคอน
เขามีเวทีใบคนไหมอ่ะ
เนาะ เอาแล้วลองทำไมได้
3 ปีแล้วเนาะ
เขามี
ดอกไม้แล้วคน
3-4ปี
เวที
มงไม่ได้ดอกไม้
แล้วเนาะ
ใบคนเปล่าอ่ะ เออ
ทำไมชุดเข้ากับมงนะ
ตั้งแต่ปีฟ้าใสเหรอ เอ้ยไม่ใช่ปีฟ้าใสนี่
แมนพี่ฟ้าใสมาประกวด
ทำไมเหรอต้องเป็นแบงค์มงใช่ไหมมันถึงจะแฟร์
ไอปีอัน
ไม่ไม่ดูนางงาม
ปีหนึ่งโสพิตา
ไม่ดูนางงามนานมาก
ต้องเป็นพี่แบงค์มง ฝั่งนี้นะคะฝั่งผู้ชนะนะคะ ฮะ อะยัง
เอาตังค์ที่บอกว่าผู้ใดมงบอกแล้วตังค์
ไม่เดี๋ยวดูตอนที่เข้า top 3เมื่อกี้ไหม
พี่ลูกน้ำมงค่ะ
จริงๆค่ะ
ดูตอนจบ top 3 พอดนตรีมาปุ๊บเราก็ประกาศเลยเลิศมาก
จริงยังไงก็พี่ลูกน้ำอยู่คนเดียว มันน่าจะมีประกวดมิสภูไทยเนาะ
มีภูไทยใช่ไหมครับ มีแล้วหรือเปล่ายัง
ได้ไงตำแหน่งคนที่ได้
นี่ไงก็นี่ไง
เอาปีแรกเหรอครับ
มันน่าจะเป็นสนุกมากเลยกระเทยตบกันเรื่องมิสภูไทย
นั่นดิ เพลงยังไม่จบเลยอ่ะพี่
แม่เลิกเพลงไม่จบเลยประกาศเลิศมาก
เพลงยังไม่จบเลยเราประกาศลองสามคือ
โน่
ดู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 
อุ้ยแต่ว่าชุดแบบอันนี้มากเลย
ดูช็อตนี้เด้อ ดูช็อตนี้หันมาปึ้ง ตัวตีไม่จบเลยเนาะ
ดนตรียังไม่จบเลยค่ะ
ไวมาก
ยังไม่ได้แบบลุ้นยังไม่ได้อะไร
ไวนะ
โอ
เลย
ก็ตามนั้นเลย
้
ตามรู้เนาะ
ก็ ตามโพย
ไม่ถ้าวีนาไม่ได้คือ โอ้โห
ทัวร์
ขายของได้เยอะ
อุ๊ย
ถ้าอยากให้อีพาวชนะอีพาวต้องขายได้มากกว่าวีนา
ทุ่มเหมือนวีนา มันหลายปีแล้วอ่ะให้นางเถอะ
ก็วีนาก็แรง support
ไม่แก
ตังเยอะๆ
ก็สู้มาหลายรอบแล้วเนาะก็ต้องให้แกแหละ ดูทรงผมพี่ตอมรอบนี้ โอ้โห
หุยลูกค่ะ
ทรงผมไว้เชียร์มิสยูนะคะ
ที่สุดค่ะ
ที่สุดเลยทรงผมไว้เชียร์มิสยู
เราต้องวอร์มนะนี่
อ้าวยืดค่ะ ต่อไปก็เป็นช่วงยืดแข้งยืดขานะคะนำโดย น้องอาร์มี่จากตีลังกาโชว์อาเชิญเลยค่ะ
อามี่ตีลังกาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจับฉีกขาให้
โอเค ตียัง ใครจะรับ
จะไปฝั่งไหน
ใครจะรับ เดี๋ยวหลบก่อน อาร์มี่จะตีลังกา วู้ โอ้โห พี่ตอมอย่ายอม
พอได้
พี่ตอมอย่ายอม
พอลง
มันต้องเหลือ มันเหลือไอเตียนั้นที่เธอยังทำไม่ได้ใช่ไหม ไอที่ จับอ่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เอออุ้ยแต่ว่ามันต้องสะพานโค้งได้ด้วยอันนั้นอ่ะ
เอาไหมผู้ดีมาอามีกู
เออเอาพูดเรื่องอามีฟุก เอ้ฟุก ฟืบอุ้ยผัดเกาลงได้เนาะ ลงแก็บพร้อม พี่ตอมอย่ายอม หนึ่งสองสามฮึบ ฮึบแต่ถ้าตีกลับบ้านแล้วอายข่อย เอ้ย
บอลงเลย
ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งหญิงเราก็ฝึก balance มันไม่ได้ มันต้องแบบ
เราด็อกมึงเรียกเราด็อก
อันนี้เลย มันไม่ได้ มันได้แค่อันนั้น
เอาตีแล้วรวบเป็นขาคู่
อืม
ข้างหลังไม่ได้เลย
แบ็คเหรอ ลองนี่สิพอนเอาเลย ไม่ต้องมีคน save
ห่วย
ยืน save เฉยๆไงแต่ไม่ต้อง
เมย์อย่าไปกินข้าวพี่ดิว
ไม่ทำไม่ได้นะ ไม่ทำก็ไม่ได้ไม่อันนั้นมัน back front เออ ไปช้า
แล้วก็ ค่อยๆเอ็นมา เออ เอ้ย ได้แล้ว นิดนึง ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ มันยังไม่คล่องไง มันแบบ
ๆแรงๆ
ฟึบฟึบฟึบเนี่ย มันลุกเริ่มยังไม่ขึ้นอ่ะ
นิดนึง
อีกนิดเดียวเห็นไหมน่ะ
เหยียบแอก เดี๋ยวเขามันจะลงบนอีก
ว้าย
ไม่ต้องทำถ้าไม่แขนไม่ไหวเราก็ไม่ต้องทำนะ
เหรอทำให้ดู
อาร์มตีเหมือนหกสูง
นี่ นี่ โอ้โห
ไป
ม้วนหน้าเหรอ ม้วนหน้า ม้วนหลังเหรอ
ตีเหมือนหกสูงอาร์ม แล้วก็ขาค่อยๆว่ายไปอย่าไปเร็วฟอนต์อ่ะ
อ่า
เออเห็นไหม
อุ้ย
ตีเหมือนหกสูงไม่ต้องรีบไปค่อยๆ
เอิม เอาแพลวค่ะ นางเอกแพลวนางงามแพลว แพลวแพลวสิตี <laughs> เขียดตะปาด
เนี่ยยืมบอกพี่โจอี้เนี่ย
ฝึกมานานมากกว่าจะได้ท่านี้ ทั้งยืดเส้นยืดขา
เดี๋ยวรอเซฟน้อง
ไปช้าๆนะไม่ต้องรีบนะลูก ถ่ายด้านข้างดิถ่าย front อ่ะ ถ่าย front ก็ถ่ายด้านข้างดิ
ข้างข้างฝั่งนี้
มันนี่
มันบังอะตอมอะตอมไม่เซฟ
ข้าง
เขา
มันครูมันขังบ่ได้เนาะฮือกะเนี่ย มันย้อนแสง หนึ่ง
ได้อยู่
มา
control ไปค่อยๆเหยียดขาไปสวยๆทีละขา
โอ้ยล่วง
ได้แล้ว โอ้โห ถ้ามีเบาะนี่ต้อง บ่อยากเลยอันนี้เบาะหนุ่มๆ ถ้ามีเบาะเป็นตะไซ
อีหลี ถ้ามีบอกมันก็สิเป็น feel หนึ่ง
ถ้าแตกเนี่ยทำเอาม่วงใกล้
คำม่วงใกล้ๆ นี่ไง ไม่ผู้หญิงหกสูงมันยังขึ้นไม่ได้เลย อุ้ยแต่สวยนะ
ไม่ได้หรอกมัน
มันมืดอ่ะ ตรงนี้มันมืดอ่ะเธอจะต้องไปถ่ายมุมนี้หรือเปล่า
แขนมันแขนจังอยู่ไป
เออ มันต้องมุมนี้ ใช่ ตรงนี้ เอาไหมเอาไหม นี่มุมนี้ได้เลย
เอาชุดเขาไปแล้วก็ถูกอะไรทุกอย่าง
เขาต้องให้อะไรสั่ง
อะไร
เอาไหม
ได้เหมือนหกสูงแต่อยู่สะพานโค้งแล้วขึ้นได้หรือยัง เออต้องสะพานโค้งแล้วขึ้นด้วยตัวเองให้ได้ก่อน เพราะมันเป็นหลักการสองหลักการคือหกสูงกับสะพานโค้ง พอเราตีลังกามาเสร็จปุ๊บมันอยู่ท่านี้ใช่ไหม
ใช่
เราต้องลุกขึ้นอย่างนี้ให้ได้
แต่เนี่ยสะพานโค้งลงได้แต่ขึ้นไม่ได้
หกสูงได้แล้ว ฉีกขาได้แล้วสะพานโค้งได้แล้วค่อยทำ front ได้
โอ้โห
เดี๋ยวเอาท่านี้ก่อนตีลังกาแล้วก็ฉีกขา
โอเค
ป้าป้าป้า
อีหัวเมียหัว
เมื่อกี้มีป้าเดินผ่านอ่ะ โอเค เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ